Um, I, I think I might, when I get to the end of here, I might go to the other side because these are only just getting on.
Pound a piece. Best bits of that.
วันนี้ร้อนมาก ๆ เลยนะคะวันนี้
Was it just the one of those?
ดูอากาศนะคะท่านผู้ชม <laughs> โอ้โหฟ้าท้องฟ้าสวยมาก วันนี้เป็นวันที่ร้อนที่สุดนะคะ ตั้งแต่อาทิตย์ที่ผ่านมาจะหนาวนะคะหนาวไม่มีแดดเลยนะคะท่านผู้ชม แต่วันนี้ <laughs> แต่วันนี้ วันนี้ร้อนมากนะคะวันนี้ร้อนมากๆเลยเมื่อเช้าตื่นขึ้นมาสิบองศานะ แต่ตอนนี้น่าจะประมาณยี่สิบกว่าแล้ว ร้อนมากเลยจะเป็นลม ถ้าสมมติว่ามันมีแดดนี่มันก็จะร้อนนะ แต่ทุกวันมันไม่มีแดดค่ะ มีแต่หมอกหมอกเมฆเมฆเต็มเลยเนาะ แต่ว่าวันนี้มันอากาศค่อนข้างร้อนนะ คนก็เลยกลับเร็ว เสียงแหบเสียงแห้งหมดเลยนะคะท่านผู้ชม <laughs> หน้าก็แดง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะดำวันนี้แดง ดูคนเขาเก็บหมดแล้วนะคะ คนเก็บหมดแล้ว ตอนนี้ที่ฉันก็มาหลบแดดอยู่ในรถนะ ร้อนเหลือเกิน
Tell me when to go.
ไป
Moves quick around the corners, huh?
นี่คือแก